สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ผมแชมป์300ครับวันนี้มาในสถานที่ที่เป็นที่ที่แปลกตาครับไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์เลยนะครับแต่เรากำลังจะมาเติมวิตามินความรู้ให้กับตัวเองครับตลอดเวลาสักที่ทำงานมาประมาณเกือบ10 ปีนะฮะในช่วงแรกๆเราก็เป็นมวยวัดครับทำงานทำเองทุกอย่างคิดเองทุกอย่างครับแต่ณปัจจุบันนี้นะฮะย้อนหลังกลับไป3 ปีที่ผ่านมาตัวผมเองแล้วก็กำไรนะฮะได้เริ่มการเรียนรู้หาแนวทางในการทำงานที่ถูกต้อง หรือการวางแผนที่ถูกต้องนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูคลาสหนึ่งที่เราลงเรียนนะฮะกับคลาสนี้นะฮะ Drive Up for Funding to IPO ครับซึ่งงานครั้งนี้เขาเรียกว่า DIPO 2 ครับเราเป็นรุ่น 2 แล้ว ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะฮะเราได้มานั่งฟังในวันที่เปิดงานของ DIPO 1 ครับเราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้ครับเราไม่รู้ว่ามูลค่าของธุรกิจเราเนี่ยเท่าไหร่ รวมไปถึงการมองหาตลาดเด่น ๆ ในธุรกิจของเราคืออะไร เราก็คิดว่าเราทำธุรกิจเราดีแล้วเราเจ๋งแล้ว แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราบกพร่องอะไรและเรามีการวางแผนในอนาคตอย่างไรนะครับ คอร์สนี้จะย่นเวลาการเติบโตธุรกิจคุณได้ถึง 10 เท่าด้วยกันครับ หลาย ๆ คนสงสัยครับว่าคอร์สที่ผมพูดเนี่ยมันดีอย่างไรครับ ทุกธุรกิจมันจะเจอปัญหาต้องการสภาพคล่องครับ เราต้องไปกู้หรือยืมสถาบันการเงินครับ สถาบันการเงินนั้นเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบเราผ่านเอกสารหรือตัวเลขทั้งหมดที่เราส่งไปให้ แต่ไม่เคยมีการวิเคราะห์จากตัวตนของเรา หรือการพูดคุยว่าแผนในอนาคตจะเป็นอย่างไร มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะเราอ่ะไม่ได้เตรียมพร้อมในการทำแผนในการทำ pitching นะฮะ แต่มาคอร์สนี้ครับจะตอบโจทย์ให้กับคุณได้แน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังสงสัยหรือหาวิธีการที่เราจะหาเงิน หรือหาแหล่งลงทุนนั้นทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จครับ อย่างพี่แคครับดรจิตรกรลากูลนะฮะซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ผมรู้จัก เขาก็บอกว่าเงินทุกวันนี้อยู่ในอากาศครับ อยู่ที่ว่าเราจะหยิบมันได้ยังไงนะครับ มาที่คอร์สนี้เขาจะสอนวิธีในการที่คุณจะทำ pitching ในการที่คุณจะทำธุรกิจอย่างถูกต้อง นักลงทุนชอบอะไร อย่างวันนี้ผมก็มาหาโน้ตฮาวครับว่าเราเนี่ยต้องการหาแหล่งเงินทุน แล้วเราต้องทำยังไงให้ถึงจุดเป้าหมายที่เราต้องการครับ และเรานำเงินลงทุนนั้นมา เอาไปทำต่อยอดในทิศทางไหนแล้วนำนั้นคืนกับนักลงทุนได้ และเติบโตได้เร็วกว่าปกตินะครับคลาสนี้นะฮะมีเรียนทุกวันอังคารครับแล้วก็มีงานมีปาร์ตี้ต่างๆนะฮะสนุกสนานนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศแล้วกันของ DIPO 2 ครั้งนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปคุยกับพี่แคทแล้วกันว่าทำไมถึงทำคอร์สนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่แคทกันแล้วเดี๋ยวภาพเก็บภาพบรรยากาศต่างๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดงานครั้งนี้นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่แคทครับ
ครับ ขอสวัสดีครับ ผมดรแคสนะครับ จิตรกรลากุลครับนะฮะก็เป็นคนก่อตั้งหลักสูตร DIPO นะครับหรือว่า DEPO นะฮะร่วมกับทางมหาลัยอัสสัมชัญ ABAC นะฮะท่านประธานหลักสูตรก็เป็นอาจารย์อำนวยปฏิเสซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังนะฮะก็มาช่วยกันวางหลักสูตรเพื่อผลักดัน
ครับ ครับ
SME ไทยครับ
ครับทำไมพี่แคทถึงจัดคลาสนี้ขึ้นมาครับ
จริงๆเริ่มต้นจากว่ามันเป็นจริงมันเป็น pain point นะ pain point คือตอนนี้ตลาดนะของฝั่งนักลงทุนเนี่ยหุ้นไม่ขึ้น
ครับ
เพราะว่าไม่มีกำไรไม่มีอะไรเลย เป็นวิกฤตของเรื่องตลาดทำให้นักลงทุนเนี่ยก็เริ่มมองหาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้สร้างรายได้ เพราะว่าธุรกิจเนี่ยถ้าอยู่ในตลาดเนี่ยถ้าหุ้นจะขึ้นมันต้องมีกำไร
ครับ
ธุรกิจเดิมทำไม่ได้ก็อาจจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่อาจจะ
ครับ
diversify มา เพื่อจะมาลงทุนใน SME มาลงทุนในหุ้นของบริษัทนอกตลาดทุนก็คือ SME นี่แหละ ลงทุนในนั้นเนี่ยเพื่อทำให้มี story ทำให้หุ้นตัวเองขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่มีไทยเนี่ยมีศักยภาพมากมายเลย แต่สิ่งที่ขาดในที่โตไม่ได้เนี่ยเพราะขาดเงินทุน
ใช่ใช่
เรื่องขาดเงินทุนที่จะทำให้ตัวเอง growth แบบก้าวกระโดดได้อันนี้ตัวผมเองเนี่ยมีโน้ตฮาวมีความรู้ด้านนี้
ครับ ครับ
ด้านการลงทุนแล้วก็ expert ทางด้านการระดมทุน แล้วมีความรู้เข้าใจแล้วก็ประกอบกับมี
ครับ
connection เพื่อนๆ เราก็เลยอาสาตัวเองว่าอยากจะเป็นตัวกลาง เชื่อมระหว่าง SME ที่มีศักยภาพให้มาอยู่ในคลาสนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Investor เพื่อให้เขามาเจอกัน แต่ปัญหาของเขาเนี่ยก็คือว่า SME ส่วนมากเนี่ยไม่มีระบบหรือโครงสร้างการบริหารต่างๆเนี่ย
ยังไม่ชัดเจนพอ
ที่จะ ยังไม่ชัดเจนพอยังไม่แข็งแรงพอที่จะทำให้นักลงทุนมาลงทุนได้
ครับ
เพราะกลัวว่าลงทุนไปแล้วเดี๋ยวเงินหายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเกิดคลาสนี้ก็จากประสบการณ์ก็เลยมาออกแบบหลักสูตร
ครับ ครับ
เพื่อให้ SME เนี่ยได้มีvision ได้มีมุมมอง
ครับ
ในการที่จะ growth ตัวเองเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้นะครับ
ครับ หลายๆคนสงสัยครับว่าการมาเรียนคลาสเนี้ยจะได้อะไรกลับไปบ้างพี่
โอ้ยจริงๆนี้ต้องถามแชมป์เลยนะ
โอ้โห ผมพูดไปเยอะแล้วพี่ได้จริงๆ
อ๋อเหรอ จริงๆเรื่องถามแชมป์นะเรื่องนี้นะ
ครับ
จริงๆได้อะไรบ้างนะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ส่วนมากคนเนี่ยจะมาหา connection ทุกคนอยากมาหาเนี่ยไปเรียนหลักสูตรนั้นหลักสูตรนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ใช่ครับ
connection แต่ connection ส่วนมากอาจจะไปเมากัน แล้วไปเมากันมากกว่า แล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่อยากได้จริงมาเพื่อต้องการให้ธุรกิจตัวเองเติบโตได้ลูกค้าได้อะไร
เติบโตใช่ครับ
แต่ว่าเวลาจะไปพูดเรื่องพวกนี้รู้สึกแบบดูไม่ดี แต่หลักสูตรของเราเนี่ยมันสามารถที่คุยกันเรื่องของธุรกิจได้
ครับ
สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะ เพราะว่าเราสอนเรื่องการ M&A คือ Merger and Acquisition นะครับ
ครับ
ซึ่งพวกนี้มันเป็น secret เป็น know how ความลับของบริษัทที่เป็น corporate ผมดึงความลับสิ่งที่ corporate เขาคิดหรือทำกันเนี่ย เอามาให้ SME รู้ก่อนเลย เมื่อเขารู้ก่อนรู้ว่า corporate คิดยังไง เราก็โตแบบ corporate ได้นะครับอันนั้นพื้นที่นี้ก็เลยทำให้ทุกคนกล้าที่จะพูดแล้วดูดีแล้วแบบมัน
ครับ ครับ
empower ตัวเอง แล้วเพื่อนๆก็นี่ด้วยกันอันที่หนึ่งนะฮะส่วนอันต่อไปก็คงจะทำเรื่อง
ครับ
pitch deck ก่อนอันนั้นจะสอนเรื่องการทำ
ครับ
pitch deck อย่างไงให้รู้ว่าทำ pitching อ่ะเพื่อให้นักลงทุนเห็นแล้วสนใจ ต่อไปมันก็เป็นเรื่องของการคิดแบบเป็นระบบ คิดแบบคมชัดลึกคิดครบ loop คิดทุกอย่างนะครับให้ครบ loop เพื่อให้ธุรกิจไปได้นะฮะ
ครับ
อันต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของ business health check
โอ้อันนี้ดีมาก
ตรวจสอบสุขภาพตัวเองนะคนยังต้องตรวจสอบสุขภาพเลยนะ
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ตรวจสอบสุขภาพตัวเอง ให้รู้ว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยอยู่ stage ไหน ใน business ของตัวเองมีส่วนไหนบ้างที่แบบยังบกพร่องอยู่ เราจะได้รู้นะ business health check อีกอันที่ต้องสำคัญมาก ๆ ที่เราจะพร้อมก้าวกระโดดก็คือเรื่องของ organic growth
ครับ
นะครับก็คือไป lean ไปออกแบบไป lean คือสามารถมีกำไรเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของโครงสร้าง structure เรื่องของ finance การเงินต่างๆนะฮะแล้วก็กลยุทธ์การบริหารจริงๆนะฮะจริงๆเยอะนะ
ใช่
ฮะแต่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ที่นี่ที่ดีอย่างนะคิดว่า
ครับ
คือมันไม่เป็น academic ซะทีเดียว คือมานั่งเรียนมาอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวได้ไปเอง
คืออย่างน้อยมาเรียนคลาสเนี่ยครับได้โน้ตฮาว
ครับ
เราไปต่อยอดอย่างอื่นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่หลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะติดตามอยากรู้ว่าข่าวสารในการเปิดคอร์สแต่ละครั้งนี้ติดตามที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ อ๋อ ก็เข้าไปดูใน Facebook เลยฮะ
ครับ
ใน Facebook ที่ชื่อว่า Unicorn X Academy นะครับ
ครับ
หรือไม่ก็มี TikTok นะครับ
ครับ
YouTube นะครับได้ฮะ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ด้านล่างให้แล้วกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ก็วันนี้ก็นี่แหละทางแชมป์เนี่ยมาเรียนเป็น DIPO 2 ก็ต้อง collab กับแชมป์
ครับ โอ้โหพี่ขอบคุณครับ
นะฮะก็คือเพราะว่าบางอย่างเนี่ยต้องบอกว่าบางอย่างพี่ก็โอเคทางเรา expert เรื่องการระดมทุนเราอย่างนี้แต่เรื่องโซเชียลเราก็ไม่เก่งนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณแชมป์มากๆเหมือนกันนะครับที่มามีโอกาสมาได้เรียนรู้
ครับ ครับ โอ้ครับขอบคุณครับ ยินดีครับพี่ ครับ
ว่าอ๋อการทำโซเชียลเป็นยังไง เพราะว่าแต่ละอย่างเราเก่งไม่เท่ากันเพราะนั้นการควบรวมหรือการจับมือกันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่แคทมากนะครับที่สละเวลามาแนะนำเกี่ยวกับคลาสครั้งนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ครับเช่นเดียวยินดีครับผมครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคนที่ทำเกี่ยวกับหลังบ้านของ300 garage นะฮะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับให้แนะนำตัวหน่อยครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อกำไลนะคะ ก็เป็นหนึ่งในพนักงานในองค์กรคุณแชมป์อะค่ะ
ครับหลายๆคนอยากจะรู้ครับว่าการที่มาเรียนคอร์สต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างตลอดระยะเวลาที่ 2-3 ปีที่เรามาเรียนคอร์สกันนะครับ
สำหรับกำไลนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันได้ mindset ได้วิธีคิดที่จะมาปรับเปลี่ยนมาเป็นกระบวนการในการทำงานที่ได้ smart มากขึ้น ทำงานได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนและดีมากขึ้นค่ะ
ตอนแรกที่ชวนกำไรมาเรียน DIPO 2 กำไรรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆอะกำไรไม่ได้มีเป้าหมายที่อยากจะ pitching หรือระดมทุนนะคะแต่ว่าถ้าได้เงินทุนก็ดี
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ คือจริงๆอะเราอะไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าเราจะมาถึงจุดที่เราจะ pitching ไหมหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าพอได้มาเรียนจริงๆอะรู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยได้วิธีการปูพื้นฐานการทำธุรกิจหนึ่งอย่างแบบถูกวิธีทั้งหมด คือเราจะ pitching ไหมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะตัดสินใจในอนาคต แต่ระหว่างทางก่อนที่เราจะ pitching เนี่ยความเรียบร้อยของตัวองค์กรเอยการดูแลธุรกิจของเราเนี่ยมันเป็นไปแบบที่ควรจะเป็นหรือเปล่า แล้วตรงเนี้ยเราจะ scale up มันแบบไหน มันได้แบบ mindset ในการเข้ามาบริหารธุรกิจหรือการเริ่มทำธุรกิจใหม่แบบที่เรียกว่าเอาตั้งแต่ศูนย์อะ
ครับ
ไปจนถึงโต to the moon อะ
รู้ว่าจะมีแนวทางในการทำงานแบบไหนการวาง่แผนแบบไหนและการปรับองค์กรอย่างไรให้ถูกต้อง
ใช อืม
ฝากเพื่อนๆแล้วกันใครที่ดูคลิปนี้อยู่
อืม
อยากจะพัฒนาตัวเองหรือเติมวิตามินความรู้ของตัวเองนะครับ ก็ฝากคลาสนี้ไปด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเรียนหรือลงคลาสสามารถติดตามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้นะฮะ Facebook แฟนเพจต่างๆนะครับ เข้าไปสอบถามแล้วกันว่ามันจะมีตารางในเรื่องของ DIPO 3 เมื่อไหร่ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆแล้วกันลองมาเรียนดูครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าการที่มานั่งเรียนอ่ะคุ้มค่าคุ้มเวลาที่เราเสียเวลามานั่งเรียนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกับช่อง YouTube ด้วยแล้วกันครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเติมวิตามินความรู้กับคลาสไหนนะฮะก็รอชมกันแล้วกันครับ
ค่ะได้เลยบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วฮะสวัสดีครับ